ผมบังโอซอยจุนะครับ วันนี้ก็หัวเทียนบอด ดูครับ โอ้แย่ แย่จังทำไมแย่
ออกมาจากหน้าบ้านนิดเดียวเอง
ออกมาจากนั้นมันนิดเดียวเองบอดเลยอ่ะ โอ้
อืม
วัยรุ่นเซ็งอ่ะ
เมื่อคืนไปทำอะไรมาหัวเทียนถึงบอด
เสีย
ไปขนหีมาใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ขนยังไม่ได้ขนใครเลยโอ้ดูดิ
<laughs>
ดำปี้เลยดูดิ โอ้ ไม่ไม่น่าเลียเลยอย่างนี้เลย ตาย เสียระบบหมด เสียระบบหมดเลย
อืม นะ ตรงนี้ก็
โอ้ดำปีเลยวะ เวลามีหัวเทียนบ่อยละ
นะมีอินโดวัยรุ่นอินโดก็มีนะ ก็เดี๋ยวคันนี้เราอะไรอยู่
โอ้ย
ตอนนี้ก็ดู
บอดแล้วมึงหูไปเดิน
ช่างทำรถไปก่อน
บิวไปก่อนครับช่วงนี้บิวไปก่อน
อือฮะ งานบิวงานบิวนะ งานเบิกยังไม่มา อันนี้ก็ รออะไร ตรงนี้ ครับรามจัดทรงสนใจติดต่อได้ครับ
โทรเพิ่นไหนนะศูนย์ศูนย์หกห้า ศูนย์หกสาม ศูนย์หกสาม
เว็บร้อยซอยจุนะคันนี้ เว็บร้อยซอยจุ
หกสี่สองหกสี่สอง
สองสามสามห้า
นี่ก็เป็นงานสั่งมา
งาน ปูตางานปูตา
งานปูตา ห้าหก
สิ่งฝั่งปูตาวาสาน
นี่ก็เป็น ขวัญใจรถป๊อปนะ ดูคนขับรถป๊อปนะ ก็น่ารักเหมือนรถเลยครับ
น่ารักครับพี่
ตัวก็เล็กๆเหมือนรถครับ ต้องทำสเต็ปหกหกจากห้านะ รถป๊อปคันนี้เนี่ย ดูคนขับแล้ว
โอ้ ห่อเลย อยากไอ้เขาเด้
เป็นไง บังโอซอยจุ
โอ้ตอนนี้เดี๋ยวหาหาหัวเทียนของข้าวหนึ่ง
หาเทียน ใครมีอะไรเหลือๆก็ สนับสนุนบ้างนะนี่ ส่งมาให้บังโอหน่อย
แต่งมาบ้างนะ
หนุ่มสุรินทร์นะ หนุ่มสุรินทร์ ไม่กินสุรา เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวรอ บังโอหาหัวเทียนเสร็จ เดี๋ยว ดูคลิปหน้าครับผม
อีพีสอง
อี พี สองนะ <laughs> เปลี่ยนหัวเทียนต้องมี อี พี สองนะ โอ้โห
พี่เดียวมาเจอ
ตายแล้วพ่อ มีแต่งานบิวนะ ไม่มีงานเบิกหาของเก่าๆใส่นะ แถวนี้แหละ
ตอนนี้ก็เก็บเก็บเอาแถวนี้แหละมือสองเหรอ ช่วงนี้ งบงบไม่ค่อยมีเลย ตอนไหนลุงตู่จะแจกอะ
อืม <laughs>
แจกหมื่นห้าไป
โควิดเป็นเหตุสังเกตได้
เออนั่นแหละโอ้ ตรงนี้ก็จะขายหมอยอยู่แล้วอ่ะโอ้
งานเงินก็เงียบเนาะช่วงนี้
การเงียบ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 มากเลย
โควิด เอาลาท่านผู้ชมกัน
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับเจอกันใหม่
อี พี
อี พี สองครับกับบังโอซอยจุครับผมขอบคุณครับ
ต้องไปเติมก่อน บาย